ครับ วันนี้มาพบกับพี่มีตัง วันนี้พี่มีตัง จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับค่าของเงิน เด็กๆรู้จักค่าของเงินกันหรือยังครับ ถ้าเด็กๆยังไม่รู้จัก เดี๋ยววันนี้พี่มีตังจะพาเด็กๆไปเรียนรู้นะครับ เด็กๆพร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยครับ คำคล้องจอง เงินทองของหายาก เงินทองของหายาก ต้องลำบากกว่าได้มา เอาไว้ใช้ซื้อหาของมีค่าที่ต้องการ พ่อแม่หาเงินมาเหนื่อยอ่อนล้าน่าสงสาร เด็กๆต้องรู้งานใช้เงินอย่างประหยัดเอ่ย
เราสามารถใช้เงินแลกเปลี่ยนสินค้าต่างๆ ในตลาด ในร้านขายของ หรือห้างสรรพสินค้าต่างๆ เด็กๆลองมาดูสิคะว่าเหรียญแต่ละเหรียญและธนบัตรแต่ละใบจะมีรูปร่างลักษณะแตกต่างกันอย่างไร เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ เรามาดูเหรียญแรกกันเลยนะคะ เด็กๆลองดูสิคะว่าเหรียญนี้คือเหรียญอะไร ใช่แล้วค่ะ เหรียญนี้คือเหรียญ1บาท เหรียญ1บาทมีเลข1อยู่ด้านล่าง มีรูปร่างเป็นวงกลม แล้วก็มีสีเงิน ซึ่งเหรียญนี้มีมูลค่าเท่ากับ1บาท เหรียญ2บาท มีเลข2ด้านล่าง มีรูปร่างเป็นวงกลม มีลักษณะเป็นสีทอง มีมูลค่าเท่ากับ2บาท เหรียญ5บาท มีเลข5อยู่ด้านล่าง มีรูปร่างเป็นวงกลม มีลักษณะเป็นสีเงิน และตรงขอบจะมีเหลี่ยม มีมูลค่าเท่ากับ5บาท เหรียญ10บาท มีเลข10อยู่ด้านล่าง มีรูปร่างเป็นวงกลม มีลักษณะสีเงินอยู่ตรงขอบ และสีทองอยู่ตรงกลาง มีมูลค่าเท่ากับ10บาท ธนบัตรใบละ20บาท จะมีเลข2และเลข0อยู่ด้านล่าง มีรูปร่างลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีสีเขียว มีมูลค่าเท่ากับ20บาท ธนบัตรใบละ50บาท จะมีเลข5และเลข0อยู่ด้านล่าง มีรูปร่างลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีสีฟ้า มีมูลค่าเท่ากับ50บาท ธนบัตรใบละ100บาท จะมีเลข1และเลข0 2ตัวอยู่ด้านล่าง มีรูปร่างลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีสีแดง มีมูลค่าเท่ากับ100บาท ธนบัตรใบละ 500 บาท จะมีเลข 5 และเลข 0 2 ตัวอยู่ด้านล่าง มีรูปร่างลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีสีม่วง มีมูลค่าเท่ากับ 500 บาท ธนบัตรใบละ 1,000 บาท จะมีเลข 1 และเลข 0 3 ตัวอยู่ด้านล่าง มีรูปร่างลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีสีเทา มีมูลค่าเท่ากับ 1,000 บาท เด็กๆ คะ เด็กๆ ได้เงินมาซื้อขนม ซื้อของเล่น หรือซื้อสิ่งของต่างๆ จากการที่คุณพ่อคุณแม่ทำงานหาเงินมาให้เด็กๆ นะคะ วันนี้นะคะ คุณครูมีวิธีการใช้เงินและการอดออมเงินนะคะ มาฝากเด็กๆ เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเด็กลองไปฟังดูก่อนนะคะ ขั้นแรกนะคะ เด็กต้องรู้จักวางแผนการใช้เงินนะคะ ไม่ใช้จ่ายเงินอย่างฟุ่มเฟือย ซื้อแต่สิ่งของที่เด็กๆจำเป็นต้องใช้ ไม่ซื้อสิ่งของที่ไม่จำเป็นนะคะ ต่อไปเด็กๆต้องรู้จักออมเงินนะคะ เด็กๆต้องหยอดเงินใส่กระปุกออมสิน เพื่อเด็กๆจะได้มีเงินไว้ใช้ในอนาคตข้างหน้า ไว้ใช้ในยามจำเป็นด้วยนะคะ เด็กๆรู้จักค่าของเงิน วิธีการใช้เงินและวิธีการเก็บรักษาเงินแล้ว ต่อไปนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับสกุลเงินในประเทศอาเซียนนะคะ เราไปเรียนรู้ประเทศแรกกันเลยนะคะ ประเทศบรูไนดารุสซาลาม ใช้สกุลเงินดอลลาร์บรูไน 2. กัมพูชา ใช้สกุลเงินเรียล 3. สาธารณรัฐอินโดนีเซีย ใช้สกุลเงินรูปี 4. สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ใช้สกุลเงินกีบ 5. มาเลเซีย ใช้สกุลเงินริงกิต 6. สาธารณรัฐแห่งสหภาพพม่า ใช้สกุลเงินจ๊าต 7. สาธารณรัฐฟิลิปปินส์ ใช้สกุลเงินเปโซ 8. สาธารณรัฐสิงคโปร์ ใช้สกุลเงินดอลลาร์สิงคโปร์ 9. ราชอาณาจักรไทย ใช้สกุลเงินบาท 10. สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ใช้สกุลเงินดง
เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆ เด็กๆต้องรู้จักประหยัดเงินนะครับ ต้องรู้จักอดออม เพื่อที่จะมีเงินใช้ในยามจำเป็น เด็กๆอย่าลืมทำแบบฝึกหัดที่คุณครูให้ไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้พี่มีตังขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในกิจกรรมหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย